กำลังใจดีแบบนี้ค่ะ ณัฏฐ์หมอใจค่ะ และนี่ค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ของคุณถ้าหากว่าคุณกำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่าง หรือกำลังรอข่าวอะไรบางอย่างค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้จะเป็นวันที่เรานั้นเนี่ยได้ทำอะไรก็แล้วแต่จะเห็นผลเห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างประสบความสำเร็จและมีกำลังใจดีๆแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันผ่านพ้นจากสิ่งที่เรานั้นได้ทำด้วยหัวใจค่ะ สิ่งต่างๆที่เราทำนั้นเนี่ยเราทำด้วยความรัก เราทำด้วยความทนุถนอม แต่ในขณะเดียวกัน เราเองเราก็คาดหวังให้มันประสบความสำเร็จ เรากำลังเฝ้ารอโอกาสนั้น เรากำลังรอเรื่องราวต่างๆ การกระทำของเรา การงานของเรา ความสัมพันธ์ของเรานั้นเนี่ย เราโฟกัสและเรากำลังรอให้มันนั้นงอกงามเกิดขึ้น และนี่ค่ะ สิ่งต่างๆนั้นดูเหมือนว่า เราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะผิดหวังบ้าง ทุกข์บ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้าง ก็ด้วยเหตุผลอย่างนี้ค่ะว่าเราคาดหวังกับสิ่งที่เรานั้นอยากจะได้ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ร้องขอให้มันประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เราทำนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ลงมือทำอย่างเต็มที่มากนัก มันจึงทำให้เรานั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จ หรือไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการไปซะทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีอย่างหนึ่งที่จะบอกกับทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าใครเห็นไพ่ชุดนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะนี่คือเรื่องราวที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ค่ะ นั่นคือการที่เรานั้นต้องกลับมารักตัวเองจริงๆค่ะ เรื่องราวที่เราคาดหวัง เรื่องราวที่เราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะได้ อยากจะครอบครอง โปรดจงลงมือให้มากขึ้น และตัดสินใจทำด้วยความรักจริงๆ อย่าหยุดทำ อย่าเลิกกลางคัน ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ เมื่อผลมันออกมาอย่างไร โปรดจงเชื่อมั่นและรักในสิ่งที่เราเป็นค่ะ ไม่มีใครรักเราได้เกินไปจากตัวเรา ฉะนั้นวันนี้ใครที่เห็นไพ่ชุดนี้อยู่ นั้นอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความรู้สึกด้วยความคิดของตัวเอง ทั้งหมดคุณจะเดินทางด้วยตัวของตัวเองได้ค่ะ อย่ารอให้คนอื่นมาช่วยเรา และไม่ต้องรอว่าใครจะเห็นคุณค่าเราหรือไม่ แต่จงเดินทางของคุณด้วยตัวของตัวเอง และมีความสุขกับตัวเองให้ได้ค่ะ และนี่จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ทำให้เรานั้นมีความสุขได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ